ถ้วยหัดดื่มมีวาล์ว Tritan ขวดใสพิเศษ ขนาด 8 ออนซ์หรือ 250 มิลลิลิตร เหมาะสำหรับเด็กอายุ 6 เดือนขึ้นไป มีวาล์วป้องกันน้ำไหล เหมาะสำหรับลูกน้อยที่หัดใช้หลอด หลอดดูดเป็นซิลิโคนนิ่ม คุณภาพ food grade ปลอดสาร BPA ฝาเปิดแบบหลอดเด้งใช้งานง่าย ฝาปิดสนิทปลอดภัย น้ำไม่รั่วไหล มีแขนจับโค้งมน รับกับมือลูกน้อย ผลิตจากพลาสติก Tritan ใสเหมือนแก้ว มีความทนทาน ลดการเกิดรอย ไร้กลิ่นไม่พึงประสงค์ ปากขวดกว้าง ทำความสะอาดง่าย ลวดลายน่ารัก สีสันสดใส ของดีแบบนี้ หาซื้อได้ที่เพจ Facebook Line แอด Shopee Lazada หรือร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะ